แล้วสมุนไพรมันดีไหมมันดีจริงไหมนะครับสมุนไพรจริงๆแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยรองรับเยอะมากว่าสมุนไพรเองมันเข้าไปช่วยจัดการกับตัว ไฟว์ alpha reductase ซึ่งเป็นเอนไซม์ที่ตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเล่าไปว่า สอง ตัวเนี้ยเทสโทสเตอโรนบวกกับ ไฟว์ alpha reductase คู่กันเนี่ยปุ๊บบวกกันแล้วกลายเป็น ดีเอช
Yeah, boy.
ที ตัวแสบพอ ดี เอช ที ตัวแสบก็ไปทำให้ผมขนร่วง สมุนไพรมันเข้าไปทำอะไร มันไปจัดการกับ ไฟว์ alpha reductase คือมันไปหยุด ไฟว์ alpha reductase ได้ พอไม่มี ไฟว์ alpha reductase ปุ๊บก็มีแต่เทสโทสเตอโรนอย่างเดียว สมุนไพรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ไฟว์ alpha reductase inhibitor inhibit ก็คือแปลว่าไปหยุดยั้งต้องไปห้ามมัน เพราะฉะนั้นสมุนไพรก็ไป inhibit ตัว ไฟว์ alpha reductase พอไม่มี ไฟว์ alpha reductase เสร็จปุ๊บก็ไม่เกิด ดี เอช ที พอไม่มี ดี เอช ที เกิดอะไรขึ้นผมขนก็ไม่ร่วงอ่าอันนี้คือคอนเซปต์ง่ายๆ อย่างแรกเลย ซึ่งในสมุนไพรในสูตรเราเนี่ยมีหลายตัวมากๆ ที่มีงานวิจัยรองรับว่าสามารถยับยั้ง ไฟว์ alpha reductase ได้จริง ๆ อันนี้เป็นส่วนที่ หนึ่ง อันนี้ปัจจัยแรกเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าเรา cover ไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคนผมร่วง นอกจากนี้แล้วจริงๆสมุนไพรเนี่ยยังมีคุณสมบัติอื่นๆอีกถ้าให้ไล่ก็เรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระคืออะไร อนุมูลอิสระคือตัวแสบอีกตัวหนึ่งที่เป็นมลพิษดีกว่า เป็นสารพิษเข้ามาทำร้ายเซลล์เราทำให้เซลล์เรามันแก่ขึ้นเรื่อยๆพอมันแก่ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยจากการที่มันเดิมสามารถจะสร้างผมใหม่สร้างขนใหม่ได้ดีๆ มันก็ไม่ทำงานละก็ทำงานได้ไม่ดีเท่าเดิม สมุนไพรเนี่ยสามารถเข้าไปเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระได้นะครับเรียกว่า antioxidant การที่มันเข้าไปต้านก็คืออะไร มันเหมือนมันเป็นโล่เป็น shield คุ้มกันเซลล์ของเราไว้ อนุมูลอิสระวิ่งเข้ามาจะมาทำร้ายเราเนี่ยก็ทำร้ายไม่ได้เพราะเรามีโล่มีมีเกราะคุ้มกันอยู่